สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาแก้ตัวนะครับ หลังจากแพ้ไปสองครั้งนะครับ ด่าน ซี ดี ที นะครับ แม่งเป็นที่อะไรที่น่าอับอายสิ้นดีนะครับ โอ้โห มาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ไม่ใช่ว่ารอบนี้เล่นแล้วเจอโปรนะไม่เอานะ เดี๋ยวนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออัพของก่อน เออ สี่ ไปที่นิดเดียวเอง โอ้ไม่พออีก วัตถุดิบแม่งไม่มีว่ะ เก็บใหม่ ไม่เป็นไร เมื่อวานนี้อัพไปมันปืนเวลหกเลยนะ สมบัติค่าใครอย่าแตะนะครับ นายอ้ำ เอ่อ หาทีมลงบอส ใครมีโปรช่วยผมลงบอสหน่อยครับ เอาวะ มึงไม่อ่านเนี่ยวะเนี่ย ผู้ที่อยู่ทีมเดิมซ้ำๆกับคนที่ใช้โปรบั๊กในโหมดบอส เอ้ยบอสโหมด จะถูกลงโทษเช่นเดียวกันคือแบนถาวร แบนไอดีถาวร มึงไม่อ่านเนี่ยวะเนี่ย ข้อความเซิร์ฟเวอร์มันก็ประกาศอยู่ในชิบหาย ยังจะหาโปรลงบอสอีก แต่เท่าที่ผมถาม จี เอ็ม นะ จี เอ็ม on เนาะในเกม จี เอ็ม เค เค ไอ อะไรคิดๆเนี่ย เออ ผมถามเขาบอกว่า จี เอ็ม ครับ ทำไม จี เอ็ม ไม่แบนโปร เขาบอกว่าแบนไปมันก็เท่านั้นครับ เท่านั้นครับ มันก็สร้างโปรมาเรื่อยๆ แล้วผมขอถามข้อหนึ่งนะครับ จี เอ็ม ครับ แล้วคุณรู้ได้ไงว่ามันสมัคร ไอ ดี ใหม่ หรือมันไอเนี่ย มันอาจจะเอา ไอ ดี หลักแล้วไปสร้างตัวเด็กมาเล่นโปรก็ได้อะไรเงี้ย ทำไมคุณไม่ลองคิดดูอ่ะ เออ ใช่ป่ะ เออ น่าจะคิดดูนะ คิดแบบนี้มันจะดีกว่า เผลอๆเราอาจแบนไปเราแม่งอาจจะยิงนกได้สองตัวเงี้ย มันใช้ ไอ ดี หลักแต่มันเล่นตัวเด็กอะไรประมาณนี้นะครับ เออ เอเค รอบนี้มาว่ะ ไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่านะ ไม่มีแทงสักตัว เอ้ย มีมาว่ะหนึ่งตัว ทางผมนี่แม่งโคตรแบบ รันทดสิ้นเดียนะ แกนนำคือ AunJoyc นะครับ หรือเปล่าวะ อันนี้บ่รู้นะครับ ผมอยากให้ จี เอ็ม พัฒนานะครับ เกมขึ้นนะครับ คือแบบ ห้องฝึกเนี้ยให้เราสามารถ เอาทำ quest ได้อะไรกันเงี้ย ไม่ต้องแบบมาไล่ฆ่าอะไรกันอย่างงี้ มันจะดีมากเลย แต่ก็คง เป็นไปไม่ได้หรอก เออ ถ้าแม่งทำกันแม่งปั๊มกันแล้วจริงๆขนาดนั้นฮะ แค่ทำ quest เสร็จไง แต่ไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ยศไง เออ อะไรประมาณนี้นะครับ แค่นั้นอะ จบ ไม่ได้ตังค์ด้วย เออ อะไรวะ ไม่เอาหีบละครับไอชิบหาย ถ้าให้หมอเอานี่คงเป็นไปไม่ได้อะไบโอก็น่าจะเอานะจริงๆ ไบโอไม่เอาหีบละครับโอ้โหดันมาถึงขนาดนี้ละ สามสองหนึ่งปึ๊บหาจังหวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหไอสัตว์ ทำไมพวกมึงไม่เห็นกันวะมันอยู่ด้านหลังเนี่ยไอชิบหาย สงสัยไม่ได้การแล้วครับ เอ้ยไม่เอาไอ้นี่กันวะ ตายซะนั่นแหละดีมากทำดีทำดีทำดี เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนนะครับ เอ้ยถามจริงมึงเล่นไม่เอาหีบกันเหรอวะ ตายละ เอ้ย เอาเออเอาหีบมาดีสุดแล้วนั่นแหละทำดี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 ต่อไป อ้าวชิบหายตาย มันเป็นควายหรือมันเป็นกระทิงวะแม่ง โอเคครับต่อครับต่อต่อต่อไปเรื่อยๆครับ เราจะตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแม่งก็หนีกูว่าแล้ว คิดว่าโง่เหรอฮะคิดว่าโง่เหรอฮะคิดว่าโง่เหรอ คิดว่าหาย อะไรมันจะวิ่งหนีเร็วขนาดนั้น ใช่ไหมใช่ไหม เอาวะเฮ้ย มันต้องระเบิดขึ้นมากันแน่เลยผมเชื่ออย่างนี้นะทุกคน ถ้าจะฆ่าใครอะฆ่าให้ตายนะครับเฉพาะในเกมนะเว้ยชีวิตจริงไม่ใช่นะเว้ยไม่ได้แนะนำอย่างนั้นนะเว้ย ถ้าเกิดเวลาเจอใครเงี้ยยิงยิงให้ตายครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคนเล่นไม่เป็นหรือเล่นเป็นก็ตามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาแว้งกัดเราทีหลังนะครับจำไว้นะครับ ถ้าจะเล่นเล่นให้ตายนะครับบอกเลย เพราะว่าการที่ให้เลือดเหลือเหลือเลือดให้มันไปน้อยนิดมันอาจจะไปสร้างตัวแล้วมันอาจจะมาตบเราก็ได้นะครับเราไม่รู้นะครับ สวัสดีดีด้วยครับไม่รู้คือใครนะ อ้าวตายเฉยชิบหาย แมวนรกโอ้โหชื่อแม่งน่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวจริงๆเลย มีใครจะมาตรงนี้ไหม มีไหมมีไหมมีไหมมี มาว่ะ โอ้โหไบโอโคตรเกลียดเลยอะไบโอ โอ้โหแม่งเครื่องพ่นมาจึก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 ไอสัตว์ใครจะไปรู้วะ พิษไบโอแม่งแรงนะเว้ยถ้าเกิดโดนเครื่องพ่นมาแม่งเจ็บเอาการเลยนะ เอ้ยจะโอ้ยจะเอ้ยไอสัตว์จ้า อุ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นมีใครพิมพ์ว่าแฟนคลับอะไรวะ เกี่ยวผมมะวะไม่น่าเกี่ยวผมหรอก เฮ้ยแม่งยังมีไบโอใหม่มาเนี่ย ถ้าเป็นเกี่ยวผมก็ดีใจด้วยนะครับณจุดนี้ เพราะว่าส่วนมากนะผมบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะผมเล่นเกมผมไม่ค่อยได้อ่านแชทไงผมจะแบบจดจ้องในการต่อสู้อย่างเดียวนะครับ โอ้โห ไปไกลๆ อ้าวชิบหายเหลือนิดเดียวเองถ้าเกิดผมกดปั๊มยาผมคงแบบว่าได้ค่าอะไรจริงๆ เดี๋ยวผมจะไปป่วนบ้านมันนะครับ เอ้ยเออนั่นแหละทำดีทำดีทำดี ตอนนี้ใครได้หีบวะทางเราทางมันวะเอ้ยทางมันนี่หว่า อ้าวได้เฉยชิบหาย สงสัยผมต้องอยู่ประมาณนี้อะไรจริงๆ เพื่อ เฮ้ยโปรวะวาบวาบวาบ นี่มมงมันหลบ เอ้ยโอ้โห ไม่ได้เลยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะไปเอาหีบน่ะ skill มังนี้เออไอ้นี่เล่นเป็นนี่หว่าเยสดีว่ะเจอแอดเล่นเป็น สนับสนุนครับ ครั้งแรกที่แบกหีบนะผมเนี่ย สนับสนุนครับไปเรื่อยๆครับ มองหลังมองซ้ายด้วยนะเว้ยระวังจะโดนหลอยไม่รู้ตัว ไม่ใช่แบบจะเดินหันหลังแบบนี้เดียวไม่ได้นะครับ ถ้า ถ้าหมอกมันรู้จังหวะเอ๊ะมันรู้จังหวะดีดนะครับแล้วผมกระโดดเนี้ยผมอาจจะไปไกลก็ได้นะเหมือนแทงอะ เหมือนมีมีคนนึงสอนผมลุงลุงนะครับลุงสอนผม เขาบอกว่าสมมุตินะเป็นแทงนะครับเอาหีบไปว่าแล้วก็บอมใส่ขึ้นอย่างเงี้ยแล้วให้หมอดีดถ้ารู้จังหวะมันจะไปไกลเว้ยดีดโคตรไกลเขาบอกอย่างนี้นะแต่ผมก็ลองกับแกแหละใช้ได้ผลจริง อือหือ เอาวะไปเอาหีบมาต่อครับ เอ้ยแม่งมาไงวะเนี่ย โอ้โหเจ็บออกการเลยนะเฮ้ยกุมารทอง ไอ้แค่หนุมานไม่ใช่กุมารทอง นั่นไงตายพร้อมกัน รอบนี้แม่งน่านานท่าทางจะฝึกนานอยู่ ไม่จบง่ายๆนะครับ สงครามนี้แม่งแบบต้องมีใครสักคนหนึ่งแลกเลือดกันไปข้างหนึ่ง เอาเหรียญก่อนก็ได้ลูกเอ้ยไม่ต้องรีบมาก ถ้าทางจะจบนานจริงเอาว่ะแม่งโอ้โอ้โหไอสัตว์ เดี๋ยวนึกว่าผมไม่เห็นเดี๋ยวนึกว่าผมไม่เห็น อ้าวหนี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 กันใหญ่ ไอ้เรื่องมันเหลือนิดเดียวว่ะ โอ้ยประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ พลาดไปนิดนึงถึงตายเลยนะ มันอาจจะมาด้านหลังก็เป็นได้ นี่ไง เจาะเจาะ เรียบร้อยแอดทางนั้นเห็นแล้วนะว่าเรามาฝั่งนี้นะครับระวังกันด้วยนะณจุดนี้ โอ้โหเจ็บเอาการว่ะแม่ง เอ้ยอย่ามาใกล้ไปไกลซาร่าโอ้ยสัตว์บินยิงได้ด้วย ขนาดดีดแม่งยังยิงได้คิดดูโอ้โหไม่เลวจริงแล้ว หัวใจที่ไม่ยอมแพ้นะครับ ทำให้ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางสิ่งบางอย่างแถวนี้นะครับ โอ้โห เอาวะเฮ้ยแม่งขึ้นมาวะเฮ้ย อือหือไอสัตว์ตาย มันจะหีบกันได้ไหมเนี่ย ทางเราจะแพ้แล้วนะโอ้โหขอจะมาแก้ตัววันนี้สึกแพ้ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่าตายอย่าตายอย่าตายเออ ทำดีทำดีทำดีโอ้โห รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ย เฮ้ยมันมาไงวะ เลือดลดเฉยอ้าวชิบหาย เอาแล้วเอาหีบกันหน่อยกด E กด E กด E เด็กๆ เฮ้ยทำไมมันกดไม่ได้วะผมกด E ค้างไงนะเว้ย ไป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 เร็วเร็ว ผมว่าผมต้องดันล่างแหละดันบนนี่คงไม่ได้ออกกลางครับออกกลาง ชิบหายเหมือนฮอนเลย ออกกลางเว้ยออกกลางเว้ย เอ้ยเอ้ยนิดเดียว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  ผมคิดว่าเราคงต้องมาอย่างเงี้ยแหละจริงๆไม่ได้ละ ไม่ตายอีก โหแม่งหนุมานชาญสมรเมื่อก่อนไว้ตอนตอนนี้ไว้เบียร์ เพลงชาละวันนะครับ ใครเคยฟังนี่แม่งสุดยอดเลยยุคยุคนั้นนะครับ อย่าให้มันเอาเหรียญอย่าให้มันเอาเหรียญอย่าให้มันเอาเหรียญ เฮ้ยอย่าครบดิ เออไปหยิบเร็วไปหยิบเร็วเร็วเร็วไปเอาไปเอาเร็วเร็วโอ้โหไอสัตว์เอ้ย ว่าแพ้ว่ะ นั่นไงว่าล่าแพ้ โอ้ ไม่เอากันไงเนี่ยแล้ว quest ผมก็ไม่เสร็จเนี่ย แพ้อีกรอบนึงแล้วนะณจุดนี้ กำเลย เล่นอีกรอบนึงครับเราต้องชนะไปด้วยกันนะครับ อันนี้ไม่เสร็จขาดอีกอะกี่อันวะ เดี๋ยวอากาศยิงก่อนแล้วกัน มั่นใจว่าผมฆ่าได้ยี่สิบตัวแน่นอน ซ่อมรอบหนึ่งนี่พันสามเลยวะ ดีครับ ดีครับใครวะส่องข้อมูลแป๊บนึง ได้อยู่ได้อยู่ มีคนออนไหมในกิลโหออนโคตรเยอะเลยไม่มีใครมาช่วยสักนิดนึงเลย เพราะผมไม่เชิญไปนั่นเองนะครับ อืมมีแต่เล่นอยู่ทางนั้นอะ โอเคระหว่างรอนะครับ คนก็อาจจะเล่นกันเยอะหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจแต่ก็พอมีอยู่มั้งยศผมนี่แม่งคะแนนยศนี่ลดไปถึงไหนแล้ววะเนี่ย แพ้ตลอดเลยนะโอ้โห ต่อกันนะต่อกันนะครับ เฮ้ย อะไรวะมาถึงนี่จะแพ้เหรอน่ะโอ้โหแม่งให้อุ้ยเฮียโปไอ้สัตว์ ผมจะฆ่าโปให้ดูนะครับเพื่อให้รู้ว่าเป็นไงฆ่าโปได้เป็นไงโอ้โห สัตว์ดีใจแล้วฆ่าโปได้ โปมันก็มีวันตายนะไม่ใช่ไม่มีวันตายนะไม่จำไว้นะทุกคน อย่าไปกลัวโปครับยิงยิงไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งก็โดนเนื้อเหมือนผมมัน มึงพลาดแล้วที่มึงลงมาแทง อะไรวะเนี่ย แม่งโดเรมอนน่ารักซะด้วยแจ๋วแจ๋ว ขนาดแม่งโปแม่งยังตายคิดดูมึงอย่าโปเลยว่ะถ้าโปแล้วมึงตายนะ อ้าวหนีเฉยหนีเฉยหนีเฉยอ้าวอ้าวอ้าวแค่หลับไหลครับ โปหลับไหล โอ้ยไม่ไหวว่ะแม่งลุมกันขนาดนี้แล้วอย่างหนึ่งทางนั้นเล่นเป็นด้วยนะ อ้าว เฉยเลย โอ้โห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 ผมบอกแล้วมันต้องมีสักตาหนึ่งที่เล่นแล้วเจอโปรใช่ป่ะ แม่ง เล่นไม่มันนะเพราะเขาเพราะ เดี๋ยวนี้รู้แล้วทำไมแบบว่าคนไม่ค่อยเล่นกันเจอโปรนี่เองไอสัตว์เข้ามาแพ้เฮีย ลบกวยโปรที่โดนกูยิงนี่เลิกเถอะอะไรวะแม่ง เอาเจอสไนคนนี้อีกแล้ว <laughs> หัวร้อนหัวร้อนอุ้ยพันยี่สิบห้าคะแนนเว้ยแต่ดีใจมันหาอะไรไม่ไม่ใช่ทางเรา ไอ้เหี้ยเจอโปรอีกแล้วสัตว์กดต่อเหี้ยวันนี้แพ้ตลอดเลยนะไม่มีชนะเลยนะ โอเคพอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอโปรอีกรอบนึงไม่คงไม่คุ้มเดี๋ยวพอรอระยะหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับคำพูดวาจาใดผมไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ